English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X โหคุณผู้ชมคะน้ำทะเลที่เกาะมันนอกนี่ใสแล้วก็สวยจริงๆ นีน่าสามารถเห็นปะการังในน้ำได้เลยละค่ะคำว่าน้ำใส ภาษาอังกฤษคือ clear water clear water น้ำใส ส่วนน้ำขุ่น murky water murky water น้ำขุ่น งั้นเดี๋ยวนีน่าขอตัวไปดำน้ำดูปะการังทางนู้นก่อนนะคะ โอ้คุณผู้ชมคะปะการังที่นี่สวยมากๆเลย แล้วก็มีเยอะด้วยค่ะ ถ้าเราอยากจะเตือนเพื่อนชาวต่างชาตินะคะว่าระวังอย่าเหยียบปะการัง Watch out, don't step on the coral. Watch out, don't step on the coral. ระวังอย่าเหยียบปะการังนะงั้นเดี๋ยวตอนนี้นีน่าขอตัวไปดำน้ำต่อก่อนนะคะ สนุกสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ Isuzu Mu X สวัสดีค่ะ